สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ผมยืนอยู่ใต้ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ มีสรรพคุณในงานวิจัยว่ามีผล เกี่ยวกับงานใด ใช้เป็น สารประกอบพวกบำรุงผิว เป็นไม้ยืนต้นที่อยู่ในเอเชียใต้ ผมเคยทำไป EP หนึ่ง แต่วันนี้ผมเข้ามาใน ด้านหนึ่งของสวนก็ เจอต้นไม้ต้นนี้ ต้นที่ผมกำลังพูดและกำลัง จับภาพไปดูเนี่ยก็คือต้นมหาด มหาดนี่เป็นไม้ยืนต้นที่เปลาตรง ตามภาพจะสวยมาก ดูต้นของเขา จะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าเทาค่อนข้างดำจะเป็น ขรุขระ เป็นเกล็ด สามารถที่จะเขาขยายตัวแล้วก็เป็นเติบโตแล้วก็ ขยายลำต้น ต้นนี้อายุ ประมาณ 15 ปี 15 ปี ผมวัดที่ความสูงเมตร30 1 เมตร 30 เซนเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ไม่ประมาณ8 นิ้วกว่า ซึ่งมันจะเล็กกว่าอีกต้นหนึ่งที่ผมเคยทำไปแล้ว ต้นมหาดเนี่ยเขาจะ มีลูกมีดอกสีเขียวออกเหลืองออกตามกิ่ง ต้นมหาดเนี่ย จะเปลาตรงแบบนี้ แล้วใบของเขานี่จะสักๆมีขน เพราะฉะนั้นพอเราไปจับเนี่ยเหมือนกับมีคายจริงๆไม่ใช่มันมีขนแล้วก็ขอบใบที่จะหยัก ลูกของมหาดเนี่ยก็จะมีประมาณเดือนหน้าแล้งประมาณ มีนาเมษาลูกก็ประมาณสัก 7-8 เซน สีเหลืองๆ ตอน ยังไม่สุกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองลูก กลมแป้นๆลักษณะมันสามารถกินได้ แต่รสจะเปรี้ยวจัด สมัยเด็กๆเนี่ยผมกินกันเป็นประจำมันเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายชาวบ้าน ก็ลูกสีเหลืองๆก็ เรามาอยู่ใต้โคนต้นมันเราขึ้นไม่ไหวหรอกเพราะว่าสูงประมาณ 20-25 เมตร แล้วก็มันก็จะตกลงมาบนพื้นดิน ถ้าลูกยิ่งสุกงอมเนี่ยจะมีรสหวานมากขึ้น ข้างในจะมีเม็ดเม็ดหนึ่ง ต้นนี้ผมก็ปลูกด้วยเอา ไอ้ลูกเมล็ดจากต้นแม่มาโยนทิ้งไว้ สมัยก่อนแถวนี้ไม่ค่อยมีมหาด ผมก็เอามาโยนทิ้งไว้ เกิดขึ้น สรรพคุณของมหาดจริงๆแล้วมี เป็นพืชสมุนไพร แล้วก็มีงานวิจัยที่รองรับ ลักษณะที่เขาใช้ก็ส่วนมากก็ใช้แก่นมัน เอาไปต้มแล้วมา ฝนให้เป็น ฝอยเป็นผงเล็กๆแล้วมากินขับพยาธิบำรุงธาตุ แก้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรสรรพคุณเยอะมาก แต่ในปัจจุบันเนี่ยผมเคย อ่าน งาน วิจัยแล้วก็งานพวกไอ้สารานุกรมเกี่ยวกับต้นไม้นี่เขาบอก มะหาดเป็นส่วนสำคัญของ พืชที่ใช้ในการ บำรุงผิวของสตรี มีพวกกระสารตุ้นเมลานีนเพื่อเปลี่ยนสีผิวอะไรทำนองนี้ รายละเอียดเนี่ยผมคงไม่ลึกลงไป แต่ว่ามีสรรพคุณ ค่อนข้างที่ จะสำคัญ มีการหลายที่ก็มีการส่งเสริมบอกให้ปลูกแต่ว่าไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันว่า ที่ไหนอย่างไรแต่เห็นกันบอกว่ามี ปลูกเพื่อจะเอาไปทำ พวกสารบำรุงผิว แต่มันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนี่อายุประมาณ15 ปี ต้นประมาณ8 นิ้ว แต่เขาจะไม่ค่อยมีโรครบกวนมะหาดเนี่ยมันจะมียางสีขาวๆจะมียาง ถ้าเราเอามีดหรือเราไปสับมันที่ต้นเนี่ยมันจะมีสีขาวๆแล้วที่ลูกเนี่ยถ้าเกิด เราไป ปลิดมันถ้าเกิด ต้น เตี้ยๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะ พอเรานั่นมันจะมียางมีเม็ด เพราะฉะนั้น มะหาดเนี่ยเป็นพืชที่โตช้าแล้วก็เวลาปลูกก็ไม่ยากก็ส่วนมากก็ ปัจจุบันผมเห็นมีขายในท้องตลาดต้นไม้อยู่ ต้นเขาจะสวยมากต้นเขาก็ไปทำนองเดียวกับมะหาด กิ่งก้านก็จะออกเหมือนกัน แล้วเราไม่ต้องแต่งกิ่งอะไรมาก กิ่งล่างๆมันก็จะลิดกิ่งของมันเอง แล้วก็ขึ้นเตาตรงขึ้นไปประมาณ20-25 เมตรข้างบนจะเป็น พุ่มตรงเป็นร่ม เป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งมีติดไว้ในสวน เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่องโรคเหมือนกับพวกพยุงที่หลายๆคนเจอ พวกพยุงพวกอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีโรคแต่พวกนี้ไม่ค่อยมี ของผมมีอยู่หลายต้นเหมือนกัน แต่ต้นนี้ จริงๆผมทำไป EP นึงแล้วล่ะแต่ต้นนี้ก็มาเข้ามาแล้วก็ มาเห็นมันก็สวยดีก็เลย ทำให้พวกเพื่อนฝูงได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็คือต้นมะหาดเนี่ย มันปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราจัดแต่ขจัดไอ้พวกตอนเล็กๆเนี่ยพวกวัชพืชที่มาคลุม อะไรต่างๆในส่วนของผมเนี่ย ตอนที่ผมเข้าไปดูเนี่ยบางที่มันจะมีลูกเล็กๆบ้างแล้ว แสดงว่าจากต้นพวกนี้ มันเริ่มจะขยายพันธุ์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆถ้าชอบต้นไม้มะหาดก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สมควรที่จะมีติดสวนไว้ ส่วนในสรรพคุณทางยาเราก็คงปัจจุบันคงไม่เน้นเรื่องสมุนไพรเรื่องเอาไปใช้แล้วแต่เรารับรู้ไว้แค่นั้นเอง เป็นไม้ที่ทรงสวย แล้วก็ ในระดับเป็นไม้ระดับกลางๆไม่สูงมากก็ประมาณ 20-25 เมตร เพราะฉะนั้นก็หาซื้อมาปลูกไว้ มะหาด เป็นต้นที่เพื่อนฝูงพรรคพวกที่ชอบต้นไม้ ก็ต้องมีติดสวนครับ ก็ซูมให้ดูต้นมะหาด ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ช่วยติดตามช่องสวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรังทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ